น้องเจ้าแต้มเนาะกับกระรอกแดงน้อยตัวนี้น่ารักมาก เอา เขาตกใจกันเนาะ น่ารักนะครับเนาะ กระรอกสองตัวเนี่ย น่ารักมาก น้องกระแต้มก็น่ารักขึ้นทุกวัน แล้วก็สีสันเขาก็เริ่ม แดงขึ้นทุกวันนะครับเนาะ สวยงามมากนะครับ น่ารัก ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะ 4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ 4 โมงเย็นจะ5 โมงเย็นแล้ว น้องเจ้าแต้มไปแล้วนะครับเนาะ น้องเจ้าแต้มไปแล้ว กระรอกตัวนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าแม่เขาตัวไหนนะครับ มีกระรอกแดงลงมาอีกหนึ่งตัว ค่ำแล้วก็กระรอกก็ลงมาเยอะนะครับ ก็เริ่มทยอยลงมากินมะม่วง กระรอกอยู่ตัวซ้ายมือนี่เป็น กระรอกมาจากทางสนามเทนนิสนะครับ ดูกระรอกแดง โอ้ สี่ตัวเลยทีนี้ น่ารักมากเลย ไปแล้วลูกกระรอกตัวนั้นก็ไปแล้วนะครับเนาะ ขึ้นข้างบนไปแล้ว กระรอกสามสี่ตัว เหลือตัวเดียวนะครับ นอกนั้นไปหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ